สวัสดีครับผมคาวบอยนะครับก็วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับบางคนถามว่าคาวบอยหายไปไหนมาเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยมีน้องๆมีคนเนี่ยเขาเขียนจดหมายมาหาบ้างโทรศัพท์มาหาปรึกษาเกี่ยวเรื่องความรักบ้างเรื่องการเงินเรื่องชีวิตปัญหาการงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้คำปรึกษาไปบางคนก็เขาก็ชอบนะเราก็เลยอยากจะเอาตัวอย่างของจดหมายหนึ่งเนี่ยมาเล่าให้คนได้ฟังว่าน้องเขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความรักอยากจะปรึกษาคาวบอยโอเคเราก็อยากจะแนะนำสิ่งดีๆให้กับน้องเขานะก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูจดหมายฉบับนี้ของน้องเขาเลยแล้วกันนะครับก็น้องเขียนจดหมายเข้ามานะครับว่าน้องก็ชื่ออะไรนะน้องก็ชื่อ สัตวัฒน์นะครับชื่อร้องเรียกยากนะเนี่ยสัตวัฒน์ก็พี่ขอเรียกสั้นๆได้ไหมสัตวัฒน์เรียกว่าไอสัตว์ละกันนะครับไอสัตว์นะครับง่ายๆดีนะฮะสั้นดีนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับเรียกว่าน้องสัตวัฒน์ดีกว่านะครับอ่านจดหมายเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับพี่คาวบอยสวัสดีครับก็ผมอยากมีปัญหาปรึกษาพี่หน่อยครับเชิญเลยครับคือ ผมเป็นคนโสดนะครับไม่มีแฟนมา2 ปีแล้วนะครับก็อยากจะมีแฟนกับเขาบ้างเห็นช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ปีใหม่สงกรานต์เนี่ยเห็นว่าเดินเป็นคู่กันผมก็เลยอยากมีบ้างเอาละกันอย่างนี้ผมบอกตรงเลยนะครับว่าผมแอบหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาชื่อน้องเตยนะฮะเธอเป็นคนที่มีเสน่ห์สวยน่ารักโป่งจมูกโด่งขาวจั๊วโอ้โหอะไรจะ perfect ขนาดเห็นแล้วอยากจะชวนเธอมาชับปุยเหลือเกินแหมน้องนี่ใช้ศัพท์ทันสมัยซะด้วยถือว่าเธอเป็นนางในฝันของผู้ชายหลายๆคนเลยนะครับพี่คาวบอยยังฟังผมอยู่หรือเปล่าครับฟังดิครับแหมต่อเลยครับน้องสัตวัฒน์ครับผมมีวันหนึ่งผมกินไส้กรอกกำลังเพลินๆอุราอยู่เห็นเธอยืนซื้อผัดไทยอยู่ใกล้วินมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าหมู่บ้านนะครับไทยซะด้วยในใจเนี่ยคิดเลยว่าอยากจะเดินเข้าไปจับนมน้องเขาเหลือเกินโอ้โหออกแนวทะลึ่งแล้วเนี่ยอ๋อขอโทษทีครับพี่ผมล้อเล่นครับแม่อารมณ์ดีนะเนี่ยในใจคิดว่าถ้าผมมี iPhone เนี่ยนะคือตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์กากมาก ก็เลยคิดว่าในใจเนี่ยถ้าผมมี iPhone นะผมจะเดินตรงปีเข้าไปขอไลน์น้องเขาเลยนะฮะแต่ใจมันไม่กล้าไม่รู้ทำยังไงนะครับจนเพื่อนๆที่โรงเรียนผมเนี่ยชอบล้อผมว่าผมเนี่ยเหมือนดอโอยดอเด็กนะครับที่อ่อนหัดเรื่องความรักคิดในใจแล้วมันก็เจ็บจุงเบยจริงๆนะฮะทำไมถึงไม่กล้าจีบน้องเขาก็ไม่รู้แล้วยังไงต่อล่ะแต่ยังไงก็ตามผมจะพยายามรู้จักกับเธอให้ได้ครับพี่ถามว่าผมรักเธอแค่ไหนบอกเลยว่ารักเธอที่สองรองจากแม่ของผมนะครับโอ้โหออกแนวกตัญญูด้วยนะเนี่ยแต่ถ้าจะให้ผมหยุดรักเธอนะหยุดเขื่อนแม่วงยังง่ายกว่าแม่ฟังหยุดเขื่อนแม่วงด้วยเหรอความรักของผมมันยิ่งใหญ่ไหมครับพี่ยิ่งใหญ่เลยครับแหมสุดยอดอยู่แล้วนะครับไอ้น้องปกติผมเป็นคนชอบเล่นฟุตบอลนะครับเคยได้ตำแหน่งดาวซันโวด้วยโอเคสนับสนุนเลยนะครับก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ดีกว่านะครับออกกำลังกายเล่นฟุตบอลว่ายน้ำเล่นบาสเกตบอลอะไรก็ได้ดีกว่าเอาเวลาไปติดยาหรือทำอะไรที่มันไม่ดีนะฮะ เป็นดาวซันโวด้วยนะครับแต่จะมีความหมายอะไรล่ะครับถ้าผมไม่ได้เป็นตัวจริงในหัวใจของเธอโอ้โห น้ำเน่ามากจะอ้วกแต่ผมแอบรู้มาว่าเธอเป็นคนเจ้าชู้ล้างผลาญคนหนึ่งเลยนะครับพี่แต่จะทำยังไงได้ล่ะในเมื่อผมแอบรักเขาแล้วบ่องตงเลยนะพี่ผมรักเธอจริงๆนะครับถ้ารักจริงๆเหรอถึงเวลาแล้วที่ผมจะประกาศพรกฉุกเฉินเพื่อให้คนทั้งโลกและมนุษย์ต่างดาวโอ้ไปถึงมนุษย์ต่างดาวเลยเนี่ยได้รู้ว่าผมอยากเป็นแฟนกับเธอโอ้โหความรักน้องยิ่งใหญ่มากแต่จะบอกให้นะครับว่าความรักยิ่งใหญ่ยังไง ถ้าน้องไม่กล้านะครับทุกอย่างจบนะครับสรุปนะครับคือเท่าที่อ่านมาเนี่ยคือน้องเป็นคนขี้อายใช่ไหมขี้อายคือจะเดินเข้าไปขอไลน์ก็ไม่กล้าขอเบอร์ก็ไม่กล้าขอเฟซก็ไม่กล้าบอกตรงนะว่าคือถ้าน้องอายน้องไม่มีทางรู้จักเขาแน่นอนแต่ถ้าน้องใจกล้านะหน้าด้านสองคำเนี่ยท่องมาเลยเดินเข้าไปเลยถ้าเดินเข้าไปขอเนี่ยมี2อย่างนะมีได้กับไม่ได้ได้เบอร์นะไม่ใช่ได้อะไรนะมีได้เบอร์กับไม่ได้เบอร์แต่ถ้าน้องไม่ไปขอเนี่ยอายเนี่ยยังไงก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นน้องต้องกล้าแต่ถ้าไม่กล้านะมีพี่มีข้อแนะนำ น้องใช้ กำลังกับทางเปลี่ยว ไม่ใช่ไปต่อยท้องเขาหมายถึงว่าคือเราอายแล้วก็รอน้องอยู่คนเดียวก่อนแล้วก็ทางเปลี่ยวอยู่คนเดียวแล้วก็ใช้กำลังในความกล้าแล้วฮึดเข้าไปขอเบอร์น้องเขาเท่านั้นเองไม่มีอะไรนะครับก็สรุปแล้วคือน้องต้องกล้านะครับจะทำอะไรต้องกล้าแสดงออกหน่อยนะครับความรักรักแท้อยู่แค่เอื้อมนะครับ โอเคครับนี่ก็จดหมายของน้องสัตวัฒน์เขาแล้วนะครับก็มีเรื่องอยู่แค่นี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับเราจะกลับมาอ่านจดหมายของผู้ที่เขียนมาจากทางบ้านแล้วกันนะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเขียนจดหมายมาปรึกษาคาวบอยนะครับก็เขียนมาได้ที่ด้านล่างนี้นะครับด้านล่างนี้ นะไม่มีเหรอโอเค ก็เขียนจดหมายมาที่ 290/111 นะครับหมู่บ้านกลางเมือง S-Sense ซอยลาดพร้าว 84 แขวงวังทองหลางเขตวังทองหลางกรุงเทพ 10310 นะครับถึงบริษัทบานาน่านะครับจดหมายเนี่ยเราตอบทุกฉบับเลยนะครับใครที่มีปัญหาข้องใจเรื่องชีวิตการงานการเงินเพื่อนนะครับความรักหรือว่าเรื่องเซ็กนะครับเรื่องเซ็กนี้ผมก็อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ